พรรค จะต้องส่งรายชื่อคนที่จะเป็นรัฐมนตรีของแต่ละพรรคให้กับหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดชอดีตเลขาธิการนายกรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้เพราะตามขั้นตอนแล้วพอส่งให้หมอพรหมินทร์ในวันพรุ่งนี้ 20 สิงหาคมก็จะส่งไปให้กับเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้ตรวจสอบคุณสมบัติในเบื้องต้นแล้วก็ต้องส่งให้กับ คณะกรรมการกฤษฎีกาตรวจสอบคุณสมบัติอีกชั้นหนึ่งอีกนะฮะนี่นะฮะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องคุณสมบัติรัฐมนตรีอย่างที่บอกไปเนี่ยกรณีของพิชิตชื่นบานแล้วก็คุณเศรษฐานั้นเนี่ย มันเป็นตัวอย่างเลยนะ
ใช่
เป็นตัวอย่างว่าถ้าไม่รอบคอบเนี่ยเดี๋ยวประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยได้ นี่นะฮะฉะนั้นแต่ละพรรคต้องส่งพรุ่งนี้นะครับ
มาดูทีนี้ท่านผู้ชมฮะมาดูพรรคที่ชัดนะ มาดูพรรคที่ชัดแล้วนะครับก็ล่าสุดนะครับ พลังประชารัฐตอนแรกมีข่าวว่าจะไม่ได้ร่วมขบวนพรรคพลังประชารัฐนี่ มีข่าวมาเป็นระยะระยะโดยเฉพาะยิ่งตัวหัวหน้าพรรคพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับตั้งแต่เป็น เกิดจากคำพูดของคุณทักษิณนะว่าอะไรบ้านป่าบ้านป่า
บ้านป่า
แล้วก็มาวันโหวตเลือกนายกวันที่16ที่ผ่านมานะฮะพลเอกประวิตรหัวหน้าพรรคร่วมรัฐบาลพลังประชารัฐก็ไม่ได้ไปโหวตนะครับคุณเฉลิมไม่ได้ไปโหวตเนี่ยพอจะทราบได้นะเพราะว่าคุณเฉลิมนั้นก็กินแหนงแคลงใจกับ คุณทักษิณนะครับแต่พลเอกประวิตรไม่ได้ไปโหวตเนี่ยสิฮะแต่ล่าสุดท่านผู้ชมฮะล่าสุดก็มีออกมาจากปากคำของพลเอกประวิตรเองนะครับว่าตกลงตัดสินใจเข้าร่วมรัฐบาลนะครับ ของภายใต้การนำของนายกแพทองธารนะครับแล้วก็ข่าวบอกว่าพลเอกประวิตรนะครับได้โทรศัพท์ไปพูดคุยกับคุณทักษิณ
อืม
พลเอกประวิตรได้ส่งดอกไม้แสดงความยินดีกับคุณแพทองธารเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็บอกว่าวันนั้นมีการ จัดงานเลี้ยงให้กับนักกีฬาโอลิมปิก ก็เลยไม่ได้ไปร่วมโหวตในสภาโหวตนายก แล้วก็กำหนดการจัดงานเลี้ยงให้กับนักกีฬาโอลิมปิกนั้นก็กำหนดมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะครับก็มาจ๊ะเอ๋กับวันที่16แล้วก็ไม่เลื่อนวงนั้นด้วยนะฮะ
ครับ
ก็ยอมที่จะอยู่เลี้ยงนักกีฬาโดยไม่ไปโหวตให้คุณแพทองธารนะครับแล้วพอตกลงเคลียร์ใจกันเสร็จแล้วท่านผู้ชมฮะปรากฏว่านะครับ จากหน้ามือไปหลังมือฮะก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าสงสัยพลังประชารัฐไปแน่หลุดจากการร่วมรัฐบาลแน่แต่ว่าร้อยเอกธรรมนัสก็คงจะนำสสบางส่วนนะครับไปอยู่กับพรรคที่ตั้งขึ้นใหม่ก่อนหน้านี้นะพรรคนู้นนะฮะปรากฏว่าท่านผู้ชมฟังรายชื่อของ รัฐมนตรีนะครับของทางพรรคพลังประชารัฐตกลงร่วมรัฐบาล แล้วรายชื่อนี้นิ่งแล้วฮะนิ่งแล้วแน่นอนเพราะออกมาจากคำให้สัมภาษณ์ของพลเอกประวิตรเองนะครับโดย ทางด้านของพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณยังเป็นรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่ที่เดิมฮะ อยู่ที่เดิมคุณสันติพร้อมพัฒน์นะครับจากรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขจะไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์แทนร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าฮะ นี่นะครับ คุณอรรถกรสิริรัตยากรเป็นยังคงเป็นรัฐมนตรีช่วยเกษตรตำแหน่งเดิมนะ ส่วนตำแหน่งที่ว่างก็คือเมื่อคุณสันติลุกจากรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขไปเป็น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรตรงนี้ก็จะให้คุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์แกนนำพรรคมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุข นักข่าวก็ถามพลเอกประวิตรว่าทำไมคนนี้จึงหลุดอ้าว
อืม
คนนี้หลุดเหรอ พลเอกประวิตรบอกว่าทางพรรคเพื่อไทยเขาไม่เอา
พูดสั้นๆแบบนี้
ใช่
พรรคเพื่อไทยเขาไม่เอา
ใช่
เออ
พรรคเพื่อไทยเขาไม่เอา
เออ
นะฮะ ก็เลยมีรายงานข่าวว่าประมาณว่าน่าจะ อย่างที่บอกคือแก้ไขปัญหาเผื่อไม่ผ่านเรื่องคุณสมบัติ
อ๋อเรื่องคุณสมบัตินะใช่ไหม
เรื่องคุณสมบัตินะเคยมีคดีความเคยติดคุกติดตารางอะไรมาหรือเปล่าไม่ทราบ
อ่า
แต่ถ้าเกิดเคยมีคดีปุ๊บตอนเนี้ยนายก คนใหม่เขา play safe มาก
อืม
เขากลัวจะซ้ำรอยคุณเศรษฐา
อืม
ไปแต่งตั้งรัฐมนตรีที่เคยติดคุกนะมีปัญหาทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
อืม อืม
และทำให้ตำแหน่งนายกซึ่งตัวนายกต้องนำรายชื่อครม.ใหม่เนี่ยขึ้นทูลเกล้าต้องรับผิดชอบ
อ่า
ฉะนั้นอะไรที่มีเป็นตำหนินิดหน่อยเอาออกเลยเปลี่ยนตัว
อืมอืม
ได้เรื่องนี้นะฮะท่านผู้ชมฮะ
ใช่คือระดับคุณธรรมนัสเนี่ยไม่น่าหลุดอะ
ใช่
ใช่ไหมตอนแรกว่าเอ๊ะจะหลุดเพราะอะไรอ๋ออาจจะมีปัญหาเรื่องคุณสมบัติ
ใช่ อันนี้นิ่งแล้วฮะแน่นอน
อืมอืม
พลเอกประวิตรพูดเองฮะ
เรื่องสำคัญเรื่อง
พูดเองนะครับ
บุคคลที่จะลงสมัคร
นี่เป็น4คนนี้
อ่านี่นะฮะ
อีกพรรคหนึ่งครับก็คือ รวมไทยสร้างชาตินะฮะรวมไทยสร้างชาติก็นิ่งนะ
ครับ
ฮะรวมไทยสร้างชาติท่านผู้ชมฮะ ก็ ยังเป็นคุณพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
อืม
คุณสุชาติชมกลิ่น ยังเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์นะครับในส่วนของตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ จะเป็นคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรค
ครับ
นั่งเก้าอี้ตัวนี้นะแทนคุณพิมพัทรา ส่วนอีกตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยที่ว่าง จะเป็นโควต้าของ
หารือ
โควต้าคนนอกของรวมไทยสร้างชาติ
ไทยสร้าง
อาจจะเป็นนายทุนคนไหนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปหยิบ
อ๋อ
ส่วน
ยื่นมาให้วันพรุ่งนี้
อาศัยบังคับกัน
ครับ
ทีนี้พอเป็นคุณเอกนัฏท่านผู้ชมฮะ
ที่ 50 นะครับเนื่องจาก
ทางด้านของรวมไทยสร้างชาติก็ส่งชื่อไป
เกิด คนเสด็จ
แล้วก็อธิบายในรายละเอียด
ที่หาก
ว่าคุณเอกนัฏไม่มีปัญหาในเรื่องของคุณสมบัติ
เออ
นะครับ
จัดการ
แม้ว่า
เนี่ย
คุณเอกนัฏเคยถูกศาลชั้นต้นพิพากษาจำคุก1 ปีแต่ตอนนั้นให้รอลงอาญาปรับเงิน
อาจจะเกิด ไปความ คงของ
13,333 บาท
ข้อที่ 5ข้อบังคับที่
และให้ประกันตัว จากคดีเป็นหนึ่งในแกนนำกปปส.
ยติด่วน
ชุมนุมทางการเมือง
ครับซึ่ง
ระหว่างเดือนพฤศจิกายน 56 ถึง 1 พฤษภาคม 57 นะครับต่อมานะครับศาลอุทธรณ์
ในส่วนของยติ เรา มีความ
พิพากษากลับ
ที่ไป
เป็นยกฟ้อง
ให้เกิดความ
คดีสิ้นสุดในชั้นนี้ในชั้นศาลอุทธรณ์
นะครับ แต่ เสนอ
ดังนั้นจะเห็นได้ว่าคุณเอกนัฏไม่เคยถูกจำคุก
ห้อง คือให้เร่งการบังคับใช้
ท่านผู้ชมฮะ เรื่องคุณสมบัติเป็นการตีความทางข้อกฎหมายซึ่งการที่ศาลยกฟ้องแล้วถือว่าคุณเอกนัฏไม่ใช่ผู้ต้องคำพิพากษาจำคุก
ให้เหตุ การปลาย นำไป ผล ว่า
นะครับ
จะต้องมีการทบทวน
นี่ฮะ ไม่ขาดคุณสมบัติแน่แต่ถ้าทางพรรค
ระเบียบ รวมไปถึงมาตรการ
เพื่อไทยมีปัญหาก็ส่งให้กฤษฎีกาตีความก่อนได้
ของ
เออ
นะครับ
เรื่องการถวายการ
แต่ว่าตรวจสอบดูแล้ว
เพราะว่า ถ้า
ถือว่าไม่ต้องคำพิพากษาให้จำคุกนะครับ
แล้วพระราชบัญญัติ
อย่าเพิ่งไปนับตอนศาลชั้นต้น
พ.ศ.
ต้องนับศาลสุดท้าย
ตัวระเบียบ
ตอนคดีสิ้นสุดก็คือศาลอุทธรณ์
เนี่ยอาจ
ซึ่งยกฟ้อง
ยกฟ้อง
เออ
นะ
รัฐบาล
ฉะนั้นถือว่า
ที่เกี่ยวข้อง
คุณเอกนัฏนั้นเคลียร์
ระเบียบ
เคลียร์แล้ว
นะครับ
ประวัติไม่เคยติดคุก
เพื่ออัปเดต ระเบียบ
นี่
นี่ฮะ
การ
ก็มีข่าวมาอยู่หลายวันแล้วนะ
ใช่ครับ
ว่าจะเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ
ถูกต้อง
รวม
นะฮะ
สาธารณชนพี่น้องประชาชนได้รับทราบด้วยนะครับจะ
นี่นะฮะ
แล้วก็
แล้วก็
การปฏิบัติ
วันนี้มี
ก็หลักๆก็จะ
คุณพีรพันธ์
เป็นประมาณ
นะฮะ
เปิด
พูดถึงรวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์เนี่ยที่สามย่านมิตรทาวน์วันนี้นะฮะ ก็มีการจัดงานสามย่านคาเฟ่คุยทุกเรื่องการเมืองไทย นี่